ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาตอนกิ่ง Apple Star กัน พอทำธุระทางนู้นเสร็จแล้วก็เข้าสวนมาตอนกิ่งได้เวลาเดี๋ยวจะช้าไป นะครับ ครับสวัสดีครับ นานๆเจอหน้าหัวล้านที นะครับเนี่ยเราก็เลือกกิ่ง นะครับ เลือกกิ่งเป็นกระโดงนะครับสีออกสีน้ำตาล นิดๆนะครับกิ่งกระโดงตั้งๆหน่อยนะครับ งวดนี้เราใช้ตอกนะครับ เพราะว่าตอกเราเน่ะ ใช้ตอกอ่ะมันจะรัดแน่นเร็ว นะครับ มันก็แล้วแต่ใครถนัดใครถนัดมันนะครับไม่ว่ากัน ผมใช้ได้ทุกอย่างแหละ เทปพันท้ายก็ทำแล้วก็เชือกอะไรแต่อันนี้ ถ้าจะให้รวดเร็วโบราณแล้วก็ตอกเราเนี่ย รัดดึงให้แน่นมันจะเป็นก้อนเหมือนมัดข้าวต้มเรานะครับ ข้อสำคัญคือ